สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแอปเจ๋งๆ มาเพิ่มลูกเล่นสุดคิ้ว สุดน่ารักให้กับ Dynamic Island บน iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ให้เพื่อนๆเลือกแสดงข้อความต่างๆ แสดงอีโมจิใน Dynamic Island แบบนี้ได้ง่ายๆ อยากให้แสดงรูปอะไร แสดงข้อความอะไร ตั้งค่าได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store แล้วดาวน์โหลดแอปชื่อ Activity Builder แอปนี้แจกให้ใช้งานฟรี ถ้าต้องการฟีเจอร์เพิ่มสามารถสมัครใช้ตัวโปรได้ แต่ในส่วนของฟรีก็คุ้มแล้วครับ ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปครับ เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เปิดแอปขึ้นมาเพื่อตั้งค่ากันได้ง่ายๆครับ เมื่อเปิดแอปในครั้งแรก หน้าจอ Activity Builder จะแสดงคำแนะนำต่างๆในการใช้งาน ให้แตะ Continue ในหน้าจอถัดมาให้แตะ Continue อีกครั้ง จากนั้นในหน้าจอสุดท้ายให้แตะ Cancel เพื่อใช้คุณสมบัติเฉพาะในส่วนที่แจกให้ใช้งานฟรี ซึ่งในคลิปนี้เราจะไปดูวิธีการเพิ่มอีโมจิ เพิ่มข้อความสุดน่ารักให้กับ Dynamic Island กันก่อนครับ ให้เพื่อนๆแตะคำสั่ง Builder ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะ Text จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด จะมีตัวเลือก Dynamic Island Left สำหรับเพิ่มอีโมจิทางด้านซ้ายของ Dynamic Island และ Dynamic Island Right สำหรับเพิ่มอีโมจิทางด้านขวาของ Dynamic Island เราจะไปเพิ่มอีโมจิทางด้านซ้ายกันก่อนครับ ด้วยการแตะ Dynamic Island Left คีย์บอร์ดจะแสดงขึ้นมา เราสามารถพิมพ์ข้อความต่างๆที่ต้องการให้แสดง รวมถึงการเปิดคีย์บอร์ดอีโมจิ แล้วเลือกอีโมจิที่ต้องการใช้งานได้เลยครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้แตะ Save ถัดมาเราจะไปเพิ่มอีโมจิทางด้านขวากันครับ ด้วยการแตะ Dynamic Island Right คีย์บอร์ดจะแสดงขึ้นมา เราสามารถพิมพ์ข้อความต่างๆที่ต้องการให้แสดง รวมถึงการเปิดคีย์บอร์ดอีโมจิ แล้วเลือกพิมพ์อีโมจิที่ต้องการใช้ได้ครับ สำหรับในตัวอย่างนี้ผมจะพิมพ์คำว่า pop และโลโก้ Apple นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการพิมพ์รูปโลโก้ Apple บนคีย์บอร์ดจะไม่มีให้พิมพ์นะครับ ต้อง Copy มาวางแทน ซึ่งผมได้เตรียมโลโก้ของ Apple ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้ว เพื่อนๆสามารถไปแตะไฮไลท์เลือกโลโก้ทำการ Copy แล้วนำมาวางได้เลยครับ เมื่อได้ข้อความที่ต้องการแล้วให้แตะ Save มาถึงขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าปุ่ม Start Activity ด้านล่าง ยังไม่สามารถแตะใช้งานได้ยังเป็นสีเทา นั่นเป็นเพราะเราต้องเพิ่มข้อมูลในส่วนของ Sentry Text ซึ่งด้านหลังยังพิมพ์คำว่า Missing สีแดงต้องเพิ่มให้ครบหมดครับ ด้วยการแตะเลือกแล้วพิมพ์ข้อความที่ต้องการ ซึ่งข้อความนี้จะแสดงขึ้นมาเมื่อเราแตะค้างไว้บน Dynamic Island รวมถึงแสดงขึ้นมาในหน้าจอล็อก เมื่อพิมพ์ข้อความที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆแตะ Save ตอนนี้ปุ่ม Start Activity ก็พร้อมให้ใช้งานแล้วครับ ให้แตะบนปุ่มได้เลย จากนั้นให้เราออกจากแอปกลับไปที่หน้าจอ Home เพื่อนๆก็จะเห็นคำข้อความอีโมจิตามที่เราพิมพ์ตามที่เราตั้งค่าเอาไว้ แสดงขึ้นมาทางด้านซ้ายและด้านขวาของ Dynamic Island แล้วครับ และเมื่อแตะค้างไว้บน Dynamic Island ก็จะแสดงข้อความที่เราพิมพ์เอาไว้นั่นเองครับ รวมถึงในหน้าจอล็อกก็จะแสดง Live Activity ข้อความเดียวกัน ถ้าเพื่อนๆต้องการปิดการใช้งานให้เปิดหน้าจอของแอปขึ้นมา จากนั้นแตะคำสั่ง Continue แล้วแตะ Stop Activity เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ หรือถ้าต้องการปรับแต่งข้อความปรับแต่งอีโมจิก็สามารถแตะเข้าไปเลือกได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆปิดแอปไปแล้ว แล้วต้องการเข้าไปปรับแต่งแก้ไข ให้เปิดการทำงานของแอปขึ้นมา จากนั้นแตะ Builder แตะ Text แล้วทำการตั้งค่าต่างๆ ได้ตามต้องการเลยครับ ทั้งการปรับเปลี่ยนข้อความและการเปิดหรือปิดการใช้งาน ด้วย Activity Builder เพื่อนๆ ก็สามารถเพิ่มเสน่ห์เพิ่มลูกเล่นในการใช้งานให้กับ Dynamic Island แถมยังทำได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี แอปดีต้องมี แอปดีเป็นศรีคู่เครื่องแบบนี้ไปโหลดกันให้ไวเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ